สวัสดีค่ะ คลิปนี้พามาดูจิ้งหรีดเล็ก อนุบาลได้หลายวันแล้วล่ะ โตขึ้นผิดหูผิดตา กินอาหารเก่ง อากาศกำลังดี แล้วก็ความหนาแน่นค่อนข้างมากซะทีเดียวเลย การที่แมลงหนาแน่นไม่ได้เป็นผลดีนะ เพื่อนๆอย่ามองว่า อุ๊ยแมลงตัวเยอะ เดี๋ยวต้องเก็บได้สี่ซาห้าสิบโลแน่เลย การที่แมลงเยอะเกินไป ไม่เหมาะสมกับพื้นที่ มันจะทำให้เขาตายตอนที่เขาเริ่มติดกักติดปีก เปอร์เซ็นต์สูงมากนะคะ ฉะนั้นให้เฝ้าระวังหากว่าบ่อแมลงที่เราอนุบาลอยู่ ความหนาแน่นเยอะเกินไป ให้เราเตรียมบ่อสำหรับไว้ให้แยกตอนที่เขาเริ่มโตอะค่ะ ต้องแยกออกไปนะ ไม่งั้นเขาจะกัดกันเอง บ่อเองก็จะเกิดแก๊สง่ายนะคะ เนื่องจากว่าตัวแมลงเยอะของเสียมันก็จะเยอะนั่นเอง ตรงนี้ให้เฝ้าระวัง แล้วในเรื่องของการกินอาหารเอง เขาจะกินอาหารไม่ทั่วถึง เนื่องจากว่าความหนาแน่นนั่นแหละเป็นหลักดูสิคะ เนี่ยบ่อนี้แน่นแน่นมากๆ แล้วก็อันนี้เตรียมบ่อไว้แล้วล่ะ แต่ว่าจะรอให้โตกว่านี้อีกหน่อย ค่อยจะแยก แยกตอนนี้เขายังยังไม่รู้สึกต่ออันตราย จะทำให้เกิดการตายระหว่างถ่ายโอนไปอีกบ่อหนึ่ง ก็จะรอให้ประมาณ สิบถึงสิบห้า วันเนี่ยค่ะ ก็จะแยกนะ หากว่าท่านไหนที่กำลังเลี้ยงอยู่แล้วบ่อหนาแน่นประมาณเนี้ย ประมาณของน้านิดเลยเนี่ย เตรียมบ่อไว้นะคะ หากไม่เตรียมบ่อก็เตรียมใจ เนื่องจากว่าเราจะเจอกันตายช่วงที่เขาจะเริ่มเข้ากักไปปีก แล้วก็ตายจำนวนเยอะ อ่า ฉะนั้นเตรียมตัวให้พร้อม หากเตรียมตัวไม่พร้อม เตรียมใจให้พร้อม การเลี้ยงจิ้งหรีด ถ้าเราเข้าใจมากพอ มันก็จะทำให้เราเลี้ยงแมงได้มีคุณภาพ และก็เปอร์เซ็นต์ตายน้อยด้วยนะ อ่า คร่าวๆประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าจ้า